สวัสดีคนดูด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่ช่อง Rlake 345เด้อคนดูทุย อะไรกันดู อยู่กับพี่ช่อง Rlake 345เด้อคนดู วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมเด้อคนดู ว่าไงนายฮ้อย FF นายฮ้อย FF ว่าไงเนี่ยดูท่าเดินเขาคนดู เขาเดินสวยปะ นี่แหละตัวที่พี่ชอบเล่นชอบเลี้ยง ชิบ <laughs> แมงแมลงเกาะหน้าเขา นี่คนดูเดี๋ยวดูบันท้ายเขา ชิบ พี่ชอบเล่นกับไอ้ตัวนี้แหละ แต่เขาใหญ่มากเลยนะ สูงน่าจะ150ได้อะคนดู เท่าๆเกือบคอพี่อะ สวยปะ เขาน่ารักของเขานะ ถ้าดูเต็มๆอะเขาจะตัวอ้วนเกินนี่ แต่แบบให้ถ่ายเต็มๆเลย <laughs> เขาหุ่นหวย แมงเกาะเขา นี่คนดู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 เนื้อเขาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้อ้วนโคตรใหญ่เลย ความน่ารักของเธอช่างเย้ายวน <laughs> น่ารักไหมคนดู เหมือนหมาเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเลี้ยงแมวเลยอะเยิบเยิบ <laughs> เขาน่ารักนะคนดู แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าด้วยคนดูกับไอ้อ้วนไอ้ว่างไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนของเรานี่แหละคนดูของพี่นี่แหละเออ <laughs> เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงให้ดูเรื่อยๆว่ามันจะมี spoil EP ต่อไปนะคนดู แม่มันจะคลอดแล้ว เดี๋ยวถ่ายตอนคลอดไปให้ดูเด้อคนดูบ๊ายบาย แล้วเจอกันกับคลิปวิดีโอหน้าของน้องมันบ๊ายบายจ้า